ข้าเชื่อใจแต่เครื่องจักรเท่านั้น
นั่นมันก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู
ยิง
กระโดดแบบใจเกเร
ยิงยิง ระวัง โอ้
อาเจอ หมัดเกเร
ยิงยิง
หมัดนี้ไม่รับฝากแต่ถ้าอยากก็เอาไปเลย
ยาก
พระเอกมาแล้ว
เจอนี่หน่อย เสร็จข้าละ ยา
คิดว่าลูกแค่นั้นมันจะทำอะไรจอนดี้ได้ฮะไอ้จอนดี้เพื่อนรักกูฝึกร่างกายมาทุกวันความเกเรมันซึมซับไปอยู่ในใจกูแล้ว กลับดาวบ้านเกิดมึงไป
ระดับมันต่างกันจริงๆ
มึงโอเคนะเพื่อนจอนดี้นายหลบพลังนั้นได้ไงวะอันเบิ่มเริ่มเลยนะเว้ยกูนึกว่ามึงจะตายห่าไปแล้วหัวใจกูหยุดเต้นไปแป๊บนึงเลยเมื่อกี้แต่จะว่าไปมึงรู้จักหมอน่ารักน่ารักที่รักษาโรคหัวใจบ้างได้เปล่าวะแน่ใจนะมึงจะไปรักษา
เจอนี่หน่อย
ขอมาจัดให้น้องชาย
ระดับมันต่างกันจริงๆ
อู้เยตแมโดนั่นพลังของนายหรือว่าจอนดี้นายโอเคใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ยจอนดี้นายแม่งโคตรเก่งจริงๆนะเว้ยนี่ไม่ได้อวยนะเนี่ยศัตรูแม่งทำอะไรนายไม่ได้เลยแผลสักแผลก็ไม่มีอ้าว ไอ้จอนดี้มึงเป็นอะไรจอนดี้มึงโอเคไหมเนี่ยหมอปลาหมอปลาอยู่ไหนจ้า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  จอนดี้นายได้ยินฉันไหมเนี่ยฮัลโหลไอ้พลังสีเหลืองๆเมื่อกี้มันคืออะไรกันวะเนี่ยหรือต้องโทรหาหมอปลาดู นายโอ นายแน่ใจนะว่านายโอเคเนี่ย แน่นอนเพื่อนกูแค่หลอกมึงเล่นไอ้ควาย หรือว่าน้ำท่อมที่กูต้มเมื่อเช้ามันแดกไม่พอวะเนี่ย หรือว่ามันแดกน้ำท่อมมันเยอะเกินไปกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวไปซะละไอ้เชี่ยนี่ จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits คิงพีช All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะกราบสวัสดีพวกนักส้นตีนทั้งหลายและก็ใจเกเรทุกท่านอยู่กับจอห์นดี้และเหล่าฮะกับ <laughs> map เอ บี เอ็กซ์ หรือว่า Anime Battlegrounds X นะฮะ ตอนนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของเกมเปิดแล้วนะเออ จบ part นี้ไปมึงก็ต้องรอเกมอัปเดตแล้วฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกน้องทุกคนที่คอมเมนต์กันด้วยนะฮะให้ข้อมูลกับเกมนี้กับจอร์ดี้เยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยก่อนอื่นรับรางวัลก่อน ไม่ได้มันบอกว่ามึงต้อง <laughs> join group ก่อนแล้วก็นี่ฮะอันนี้เป็น skill นะเออวิธีได้ฮะง่ายๆเลยเขาบอกว่ามึงต้องไป follow มึงต้องไป follow ทวิตเตอร์อันนี้ก่อนซึ่งกู follow แล้วซึ่งกูต้องมีสิทธิ์ได้ฮะไหนมาดูดิได้ไหม ได้แล้วฮะเออเป็น skill พิเศษนะทุกคนนะนี่เลยไหนวะ <laughs> นี่เออเป็น skill พิเศษเขาบอกว่ามันโกงมากไหนลองดู ตายหมดเลย <laughs> อุ้ยไปโคตรแรงเลยพี่คาเมคาเมฮ่า ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็มาหาผู้โชคดีจากช่วงคำถามใจหัวใจโดนเทยกันก่อนคลิปที่เราถามว่าถ้าหากคุณมีพลังหยุดเวลาเหมือนดีโอเนี่ยจะใช้พลังนั้นทำอะไรฮะนี่คือผู้โชคดีของเราครับผมน้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ฮะชื่อมึงเท่มากเลยกูยังชอบเอาไปเลยหนึ่งในโป้งน้องจะหยุดเวลาแล้วก็ขโมยคอมแรงๆจาก I have ซี พี ยู แล้วเอามาเล่น วาย แปด ครับ <laughs> มึงไม่ขโมยคอมนี่มันแรงๆกว่านี้ว่ะเอามาเล่นเกมอื่นที่มันแรงๆอะน้องมึงนี่มันโง่หรือเปล่าวะเนี่ยเออแต่กูชอบคอมเมนต์มึงมึงช่วยขายของกูอย่าลืมฮะ I have ซี พี ยู นะครับใครอยากจะจัดคอมฮะเพื่อเล่น Roblox หรืออะไรก็ตามไปเลยฮะแอดมินตอบไวจัดส่งไวแน่นอนวันเดียวถึงไปเลยครับที่ I have ซี พี ยู ฮะไอ้น้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็อย่าลืมมาติดต่อรับ สี่ร้อย Robux ใน Discord กันด้วยนะจ๊ะและคำถามสำหรับคลิปนี้ฮะเราถามว่าถ้าหากคุณได้กลายเป็นวายร้ายหรือว่า villain เนี่ยสิ่งแรกที่น้องๆจะทำคืออะไรฮะ ได้เป็นวายร้ายเลยนะเว้ย ตอบกันมาเยอะๆนะครับเพื่อเอาเงินรางวัล สี่ร้อย Robux นี่เราเคลียร์ด่านดราก้อนบอลครบแล้วสถานที่ต่อไปฮะเราต้องไปเกาะต่อไปกันแล้วไปงั้นเราลุยกันเลยดีกว่าฮะอย่าพูดทำเพลงเดี๋ยวคลิปยาวเหมือนคลิปที่แล้วอีกแม่งล่อไปจะครึ่งชั่วโมงหลายคนอาจจะถามว่าพี่ไอ้จอร์ดี้ทำไมมึงเวลน้อยจังวะเออเห็นคนอื่นเขาเวลแบบเป็นร้อยอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเป็นสาย พี วี อี นะครับไม่ใช่สาย พี วี พี เออเราเน้นฟาร์มฮะไม่เน้นต่อสู้กับคนอื่นถ้าให้กูไปสู้กับคนอื่นกูตายไปขี่เรือกันดีกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งว่ายน้ำน้องชันขอเรือหน่อยครับพี่เออเรือเรามันเทพอยู่แล้วอ๋อโห และเลยทุกทีเลยแม่งเอ้ยขึ้นเรือแต่ละทีก็โอ้โหลำบากลำบากชีวิตมุ่งหน้าสู่โรงเรียน ยู เอ แต่ละละแต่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  แฟนจ๋าละฉันมาแล้วจ้านี่อยู่แล้วนะขยับมาไกลๆตอนละเราโคตรแก่เลยตอนนี้ มึงร้องเพลงเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยเออนี่เกาะเลยวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ อันนี้หินและแล้วเราก็มาเยือนแล้วฮะโอ้โหที่นี่นวัตกรรมเยอะเลยมีตรงมีตึกด้วย มา let's go กันเลยดีกว่าที่นี่มีชื่อว่าดอลลาร์ซิตี้ฮะ <laughs> ดอลลาร์ที่มันมากับลิงกันหรือเปล่า โอ้โหโว้โว้ซูซานโนโอซูซานโนโอเลยครับจะมาสู้นี่ฮะสแลดกูไงโอ้โหมาแล้วฮะเจอทอร์นาโดกูหน่อยป๊าบก็ไป โอ้ไม่แรงเลยฮะ สู้ท่าสแลดไม่ได้เลยอันนี้เป็นไรเนี่ยเชี่ยด็อกเตอร์หรือไงวะเนี่ยอันนี้ด็อกเตอร์ออตโตพุสหรือเปล่าวะเนี่ยจากสไปเดอร์แมนน่ะหน้าตามันยังเหมือน พวกด็อกเตอร์ ยิงพลังกันหน่อยละกันโอ้โหไม่เอาเอาเหมือนจะเอาไม่เข้าเลยท่านผู้ชมไอ้พวกนี้มันเก่งเกินโอ้เอาใจเย็นกับพี่อยู่ว่าต่อยกูทีนึงเลือดแทบเล็ดมันเขากำลังจะตีออลูไมโตกันอยู่นะเราแจมด้วยแล้วกันนะฮะ การแจมแบบนี้มันจะเพิ่มเวลให้เราสแลดก็ สเกลหลาดแท้ชอบจริงเลยแพ้กูดูทรงเลยฮะเซิร์ฟนี้แม่งยั้งแหลกเลยท่านผู้ชม โคตรจะแหลกเลยแม่งเอ้ยมึงดูมึงดูไอ้บักแสงอุตสาที่เดินมันทำมันทำเปรตอะไรวะเมื่อกี้มันเดินทำไมไม่ไหววะไอ้พวกนี้ทำไมมันกระจอกจังเลยอะครับเออยายยายไปจัดการมันดิเออแต่จบอันนี้ผมไม่ดู cutscene ก่อนนะเราต้องไปเริ่มใหม่อ่ะมันมันไม่ไม่เฟี้ยวอ่ะถ้าเราไม่ได้จัดการตั้งแต่ตัวแรกโอ้กองทัพปิกโกโลมาแล้วฮะยายจัดมันดิยายเฮ้ยถึกเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถึกอยู่นะยายจัดพายุใส่มันหน่อยยายเออหล่อเท่กูเข้าไปฟันด้วยกูอยากจะเลเวลห้าสิบห้า ฟัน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 โอเคกูเลเวลห้าสิบห้าแล้วท่านผู้ชม ยังเร็วชอบจริงเลยไหนมาดูดิเราได้อะไรเดี๋ยวผมจะข้าม cutscene ก่อนนะรอบเนี้ยเฮ้ยได้ออมไม้เลยโอ้ดวงดีจัดเลยยายเค มาเริ่มกันใหม่ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างเฮ้ยมีฮีโร่ดับเพลิงด้วยเออมีฮีโร่ดับเพลิงไงโอ้แหลกแหลกฮะเกมมิชชั่นนี่โอ้โหระเบิดนะคอมระเบิดแน่แล้วก็มีฮีโร่ไม้โอ้โหหน้าอย่างกับแมลงสาบมึงเป็นญาติกับจอห์นดี้ปะเนี่ยแล้วก็เมาส์เลดี้ตายไปฮะแล้วก็โอ้โห ไอฮีโร่อันดับหนึ่งใช่ไหมมึงเนี่ยนี่เจอไปตายเอนเดเวอร์นี่เจอออลูไมโตกู ตายแน่เรียบร้อยฮะโดน skill ไปทีหนึ่งมาดูกันจะได้อะไรกันต่อขอ skill ได้ไหมเพ่ skill อ่ะโอ้โหได้เมาส์เลดี้มา
มาเลย ย่า
ขอผมปะมือกับฮีโร่อันดับหนึ่งหน่อยละกัน
เจอกันหน่อย
จัดมาพี่ชาย
ย่า
เกเรสมัย
ลื่นล้มซะแล้ว
เฮ้ยจอนดี้จะเป็นยังไงวะถ้ากูลองจับไอ้นี่สักหน่อยอ่ะได้ปะวะมันจะจับหมาประแสงเลเซอร์มึงเหรอ เออโทษทีเพื่อนกูรู้แล้วว่าลูกบอลนั้นมันไม่ดีอ่ะ อ้าวโคตรเท่เลยขนาดเอาไม้กูก็เอาลงมาแล้วใช่ไหมจอนดี้เฮ้อหล่อเท่จริงๆเลยเพื่อน ต่อเลยดิครับรออะไรเราต้องเอาให้ครบทุกอย่างคนอื่นไม่ต้องฟาร์มอะกูคนเดียวเซิร์ฟนี้เป็นของกู <laughs> อ้าวค้างอะ <laughs> เกมเชี่ยดีเซิร์ฟเวอร์มึงโคตร lag เลยพี่ชายมึงต้องไปปรับเซิร์ฟเวอร์มันให้มันดีๆกว่านี้นะพี่ดูดิดูโอ้โห ping เท่าไหร่วะเนี่ย ping เป็นพันหรือเปล่าเซิร์ฟเนี่ยจบไปอีกหนึ่งตาฮะมาดูกันได้อะไรฮะโอ้โห skill บ้างได้ป่ะพี่เออไฟฮะอุ้ย skill ไฟว่ะโอเคครับและตอนนี้ผมก็เคลียร์ด่านหนึ่งหมดแล้วนะของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับเราก็จะได้ออลูไมโตมาฮะโอ้ค่าเสก สองหมื่นสี่พัน นะตัวนี้ ดี พี เอส นะครับสิบเจ็ดนะถือว่าน่าจะสูงที่สุดแล้วตัวต่อไปเมาเลดี้ฮะเออตัวนี้ ดี พี เอส สิบสี่นะครับเออใช้ที่เสก สองหมื่น นะฮะแล้วก็ไอ้ไม้นะฮะ ดี พี เอส สิบสามนะครับใช้ดาวเสก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะแล้วก็ไอ้นักดับเพลิง ดี พี เอส สิบเอ็ดนะครับใช้ที่เสก หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ Endeavor ฮะ ดี พี เอส สิบห้านะครับนะใช้ที่เสก สองหมื่นสองพัน เลย <laughs> โคตรเท่และ skill เราก็ได้มาทั้งหมดห้า skill ฮะมาดู skill แรกกันก่อนครับก็เป็นการปาลูกศรไฟไปแบบนี้ฮะไอ้ไม่รู้ว่าของ Endeavor หรือเปล่า skill C เป็นของเมาส์เลดี้ฮะกลายร่างเป็นไททันครับผม นี่จอห์นที่กระทืบเท้าเป็นไททันโคตรเท่ skill V ฮะดีทอยสแมัช ในอันนี้ไม่ต้องบอกว่าของใคร One for all skill B ครับผม skill ไม้ ไอ้หล่อเท่ส่วน skill R ฮะ อันนี้น่าเป็นของนักดับเพลิงนะกูว่า <laughs> โคตรเท่เลยเพ่ ก็ประมาณนี้ฮะไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าสถานที่ต่อไปเมืองเริ่มพังแล้วฮะกูว่าน่าจะเจอตัวเด็ดๆแน่นอนโอ้นี่ไงเฮ้ย มาถึงก็เจอ all for one เลยอะเพ่อย่าบอกว่าที่นี่มีแค่ สองอะ เขากำลังลุมกระทืบ all for one อยู่ด้วยกูเอาด้วยแล้วกันเผื่อได้เวล จะตายแล้วจะตายแล้วเรียบร้อยฮะอ้าวกูได้ด้วย <laughs> กูได้เฉยเลยงั้น cutscene รอบนี้ไม่ต้องดูกันเด้อแม่ฟาร์มแป๊บเดียวฮะเวลกูขึ้นมาห้าสิบเก้าเลย <laughs> เกือบแล้วอีกนิดเดียว อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้คนขายคนขายน้ำเอาไม่ใช่เชื่อนี่มันเป็ดหัวลำโพงใช่เลย <laughs> ผีเป็ดหัวลำโพงนี่หว่าโอ้น่าเกลียดนะ <laughs> แม่งเสาไฟฟ้าก็กลายเป็นมอนเกมนี้ได้ด้วยเลยวะเนี่ยกูเพลียเลย มาถึงเวลาแล้วคุณยายจัดการดิโอ้ยมาแรกก็มีนี่ฮะดาบีเลยดาบี <laughs> ดาบีมึงเจอยายลุมกระทืบกูบอกให้ นี่ไงตบหมดเลยเป็นไงล่ะ <laughs> หายวับหายวับหมด <laughs> หวดมา <laughs> แหลกแหลกเลย <laughs> เอาสแลกเลยอะพี่โอ้โห กูเลยยังจืนโอ้สองทีตายกูอย่างเงี้ยป้างเรียบร้อยฮะจบ <laughs> กูชอบจริงๆโอ้ได้ all in one เลยฮะ ดวงมันดีจริงๆเลยจอนดี้ เพื่อนกูเกือบตายไปแล้วมันจะเข้ามาซ้ำต้นตีนอะไรวะเนี่ย <laughs> กูคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วมันอยากจะมาเป็นพระเอกหรือไงกูถามจริงโอเคครับตอนนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะเดี๋ยวมาดูตัวเสกกันก่อนฮะตัวแรกเลยครับทวยฮะ ดี พี เอส สิบสี่ครับผม All for One ดี พี เอส สิบแปด ดาบีสิบสองแล้วก็ไอเชีย ไอไอแก่มือนี่มันสิบเจ็ดฮะแล้วก็โทกะฮะสิบห้านะครับเออก็ใช้ได้ส่วน skill ก็จะมีทั้งหมดห้า skill เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันก่อน skill แรก อันนี้น่าเป็น skill ของใครวะ All for One เหรอไม่น่าใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน skill C skill ช็อตไฟฟ้าฮะ skill V นี่ฮะโอ้โห skill B เชี่ยคุณว่าหมอแปลกเจ้านี่มึงเป็นหมอแปลกหรือเปล่าเนี่ยด็อกเตอร์สเต็ง skill R อันนี้ของดาบีแน่นอนเออโคตรเท่ใช้ได้เลยเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะเออสำหรับ skill พอไปได้เวลาเข้า stadium กันแล้วมาดูกันฮะว่ามีตัวอะไรในนี้เว้นมาแต่ไกลแล้วฮะ <laughs> เดกูนั่นเองเฮ้ย ที่อะไรไม่รู้กูแจมเลยละกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงจอยเลยแล้วก็ไปเลยครับเพ่ ไอ้แก่คนเดิมแหลกเหมือนเดิมเลย ไม่มีใครสานต่อเดี๋ยวกูสานต่อเองเดกูเหรอเดกูมันจะทำอะไรได้ <laughs> แป๊บเดียวฮะ <laughs> กูเคลียร์ละเป็นไงคนมันเก่งกันเงี้ย
เข้ามาเลย โอ้ย
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วอ้าวจอห์นดี้นี่นายจัดการไปแล้วเหรอเนี่ยเร็วชิบหายเลยมึงเป็นเดอะแฟลชหรือเปล่า เฟี้ยวหรือเปล่าว่าเพื่อน การต่อสู้ที่ผ่านมาของนายเนี่ยมันช่างน่าประทับใจเหลือเกินเออเออเออว่าไงพวกไกออน เชี่ยอันนี้มันโคกุโร จัดการเลยเพื่อนฉันว่าครั้งนี้เราชนะมันได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาจัดให้เพื่อนใจเอีย ไอจอนี่เป็นอะไรอยู่นะโอ้ กูว่ารอบนี้มันไม่ปกติแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยพลังนั่นมันอะไรกันเนี่ย เหลือล้นจริงๆเลยนั่นนั่น ดูแล้วมันทรงพลังน่าดูเลยนะเนี่ย แกควรจะหยุดพลังนี้เอาไว้นะไม่งั้นแล้วมันจบเฮแน่นอนมันไม่ได้ส่งผลดีกับฉันนะแต่มันจะส่งผลดีกับนายเดี๋ยวนะทำไมนายถึงรู้ถึงพลังอันนี้ฉันบอกไม่ได้หรอกถึงพลังอันนี้แต่เอาจริงๆฉันหมดธุระกับสามเกาะนี้แล้วได้เวลาที่ฉันต้องไปก่อนแล้วนะ แล้วหวังว่าสักวันพวกเราจะได้เจอกันอีกบายละ เออฮะอย่างนี้กูต้องติดตามตอนต่อไปใช่ไหมเนี่ยว่าตัวกูเป็นอะไรอยู่พลังเคี้ยนั่นคืออะไรกูยังไม่รู้เลยนะผู้ชมเออกูงงมาก อ่ะมาดูกันว่ามอนที่นี่มีตัวอะไรกันบ้างโอ้โหน่าเป็นแบบวัยรุ่นโรงเรียน ยู เอ นะ เออพวกโรงเรียน ยู เอ ทั้งหลาย สุดท้ายมึงก็โดนไอ้แก่นี่ตบตายทุกตัวตบตายโหงหมดอ่ะกูบอกให้ ไอ้แก่นี่มันโหดฮะ ว่าไอ้แก่นี่น่าจะใช้ได้ถึงแบบอัปเดตสิบอะว่านะถ้ามันจะโกงขนาดเนี้ย โหดจริงฮะไอ้นี่ยืนมองเลยครับกูทำเปรตอะไรไม่ได้แล้ว จบฮะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรกันบ้างนี่เลยฮะส่วนมากด่านนี้ก็เป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นโรงเรียน ยู เอ นะนะเออนี่ฮะก็มีไอหางงอกนี่โอ้โห ดี พี เอส ยี่สิบสอง เดกุสามสิบสี่เลยนะโอ้โหโตโดโรกิสามสิบเอ็ดฮะบาคุโกยี่สิบแปดโคตรกากเลยแล้วก็ไอไอ ไอไม้นะฮะยี่สิบห้าเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่าอันแรกกันเลยฮะ ทำอะไรวะ นี่เป็นหมัดของไอ้คาราเต้ตัวนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ไอ้นี่มันใช่หาง อ๋อกูรู้แล้วของไอ้ไม้ฮะของไอ้ไม้เดี๋ยวมาดูกัน นี่ไงยัดเข้าไปโอ้เป็นร้อยเลยนะแล้วก็ skill C ฮะของไอ้หางนี่ นี่ไงแล้วก็ Texas Smash เฮ้ยแล้วก็พลังระเบิดฮะของบาคุโก อ๋อไม่น่าใช่อันนี้มันของโทโดโรกิ นี่ระเบิดของมัน เออประมาณนี้ฮะ โอ้โหเคลียร์หมดแล้วฮะเกมนี้ตอนนี้ ability ครบทุกอันแล้วนะจ๊ะ ส่วนตัวละครก็ตอนนี้ครบทุกตัวแล้ว skill ทุกอย่างครบหมดแล้วเออเคลียร์เกมนี้สักทีกูทำไมมันให้มาตรงนี้วะ เพื่ออะไรโอเคเพราะว่า map นี้ก็อยู่ในเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมอัปเดตหน้าได้ข่าวว่าเป็นวันพีซนะแล้วก็มีระบบ rebirth ด้วยซึ่งเอาจริงแล้วนะฮะจอห์นดี้ไม่ค่อยชอบระบบ rebirth เท่าไหร่เลยไม่รู้ว่าผมอยากจะเล่นต่อหรือเปล่านะ นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมลูกธนูปักอย่างนั้น เออเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอัปเดตมาเกมจะดับหรือเกมจะไปต่อก็รอดูกันละกันโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยท่านผู้ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย เจอกันแบบอื่นต่อในวันพรุ่งนี้ Let's go บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรัก ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป